ไปต่อกันที่อุตรดิตถ์นะครับเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่นั่นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้มีคนร้ายเนี่ยบุกไปเจาะยิงเสียชีวิตถึงที่ร้านเลยนะครับนะคาโกดังเลยครับแล้วในเวลาต่อมาคนก่อเหตุก็ถูกตำรวจตามรวบตัวไว้ได้เราไปดูนาทีเกิดเหตุกันก่อนครับ นี่นะครับถ้าไล่ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเห็นว่าก่อนลงมือคนก่อเหตุยังได้ขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาวนเวียนอยู่บริเวณหน้าโกดังของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะครับของผู้เสียชีวิตคือเสี่ยน้ำอายุ 77 ปีมา 2-3 รอบได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขี่รถมาจอดที่หน้าโกดังแล้วก็ลงจากรถเดินเข้าไปคุยกับผู้เสียชีวิตก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินหายเข้าไปในร้านด้วยกันเพียงแค่1นาที แล้วก็มีการก่อเหตุเลยครับชักปืนยิงเสี่ยน้ำ1นัด เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะครับแล้วคนร้ายก็วิ่งมาขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองหลบหนีไป อันนี้เกิดขึ้นช่วงบ่าย 2:45 เมื่อวานนี้ครับที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อมาทางตำรวจก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นโกดังเก็บเหล็กเส้นของร้านนะครับนะผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างๆกองเหล็กเส้นเลยนะครับนะมีทั้งเป็นแบบเหล็กที่แบบเป็นท่อสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เหล็กเส้นในการก่อสร้างเห็นไหมฮะทางกู้ภัยก็นำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อจะชันสูตรอย่างละเอียดกันต่อไป ต่อมาทางตำรวจทำงานอย่างรวดเร็วครับใช้เวลาไม่นานนะจนกระทั่งสักประมาณ 6 โมงเย็น
ค่ะ
3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับทางตำรวจสามารถจับกุมตัวคนก่อเหตุได้ถึงบ้านพักชื่อนายพรชัยอายุ 59 ปีพร้อมกับของกลางก็คือรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุนี่แหละครับ ผู้ต้องหาเนี่ยรับเลยว่า เรื่องเนี่ยมันมาจากความแค้นส่วนตัวกรณีที่ตนเองกับผู้เสียชีวิตเนี่ยมีข้อพิพาทกันเรื่องของที่ดินเนี่ยครับจนถึงขั้นขึ้นศาลฟ้องร้องกัน แล้วเขาเนี่ยแพ้คดีกำลังจะถูกยึดบ้านด้วยความแค้นก็เลยลงมือก่อเหตุเนี่ยนะครับส่วนอาวุธปืนได้โยนทิ้งข้างทางระหว่างหลบหนีครับ
แล้วไปยิงเขาทำไมอ่ะ
ถ้าผมไม่ทำก็
ถ้าไม่ทำแล้วจะยึดบ้าน ยอมรับจริงๆนะ
ยอมผมยอมรับ
ไม่ใช่ ยอมรับว่าไปตามเขาจริง
ตำรวจก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุนะครับมาชี้จุดนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ